สวัสดีครับ ผมครูแป๊ะโคราชนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นนะครับที่อยากจะมานำเรียนนะครับกับทุกท่านครับ ประเด็นที่คุณ สุทินคลังแสงนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่ท่านมีการให้สัมภาษณ์นะครับ วันที่ท่านเพิ่งจะแต่งตั้งนะครับ เหมือนโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ เพื่อฝ่ายทางการเมืองนะครับในส่วนตรงเนี้ยผมก็เห็นว่าก็ดีนะครับ เพราะว่าท่านได้แต่งตั้งคุณ จิรายุห่วงทรัพย์ถูกไหมครับ เป็นโฆษกทางการเมืองของกระทรวงกลาโหม เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าบางทีเนี่ย ทางโฆษกของกระทรวงกลาโหมที่ท่านเป็นส่วนของทหารน่ะเวลาท่าน ชี้แจงประเด็นของกระทรวงกลาโหมบางทีท่านก็ชี้แจงอาจจะไม่ตรงประเด็นกับที่ประชาชน สงสัยหรือทางฝ่ายทางการเมืองเขาสงสัย อาจจะทำให้เป็นมุมมองเป็นคนละมุมถูกไหมครับ การแต่งตั้งคุณจิรายุห่วงทรัพย์ซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองสูง และเป็นนักการเมืองน้ำดีนะครับ เป็นก็เรียกว่าเป็นนักการเมืองที่ฝีปากเอกคนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะก็สมเหตุสมผลและเป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ผมมาตะกิดตังหิดอยู่ตรงที่ว่า ท่าน สุทินคลังแสงเนี่ยพูดบอกว่าการแต่งตั้งคุณจิรายุห่วงทรัพย์เนี่ยเพื่อจะมารับมือกับคุณโรมกับคุณวิโรจน์แห่งพรรคก้าวไกลให้มันดูแบบเหมือน มีแนวความคิดที่สมน้ำสมเนื้อกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่ผมมีความรู้สึกว่าเอ้าถ้ามีคุณสุทินมีความคิดแบบนี้น่ะ แสดงว่าคุณสุทินเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ท่านให้ข้อมูลของกระทรวงกลาโหมในเรื่องของการเมืองเนี่ย สู้คุณวิโรจน์กับคุณโรมไม่ได้ถูกไหมครับ ท่านเลยต้องมาแต่งตั้งคุณ ลืมไปแล้ว คุณจิรายุนะครับ คุณจิรายุมาแทนถูกไหมครับ เพราะว่าท่านบอกว่าคุณจิรายุน่าจะอะไรนะเขาเรียกว่ารับมือได้ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุทินยอมรับว่าคุณสุทินรับมือกับคุณวิโรจน์กับคุณโรมไม่ได้ในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของกระทรวงกลาโหมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องแต่งตั้งคุณจิรายุ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านยังสัมภาษณ์ต่อไปอีกว่า ถ้ากรณีที่คุณจิรายุเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ชี้แจงหรืออธิบายหรือตอบโต้กับทางคุณโรมกับคุณวิโรจน์ไม่ได้เนี่ย ท่านก็จะต้องหาคนใหม่ไอ้เนี่ยนะครับที่ผมก็เลยงง ก็ในเมื่อว่า ถ้าเกิดว่าคุณสุทินก็ถือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความเก่งกาจสามารถอยู่แล้ว แล้วคุณจิรายุก็เก่งกาจสามารถอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าจะตอบโต้ทางการเมืองหรือสู้อธิบาย ในแง่มุมการเมืองของกระทรวงกลาโหมไม่ได้เนี่ยท่านจะแต่งตั้งใครครับ ท่านจะแต่งตั้งคุณหลุดจากสองคนนี้แล้วจะเป็นใคร เป็นคุณอุ๊งอิ๊งเหรือครับ หรือท่านนายกเศรษฐาเอง หรือจะเป็นคุณทักษิณมาพูดเองนะครับ ถึงจะสู้กับคุณโรมกับคุณวิโรจน์ได้ในเรื่องของการเมืองในแง่มุมของกระทรวงกลาโหม แต่จริงคุณวิโรจน์ก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าจริงๆไม่ต้องมาแต่งตั้งไม่ต้องมาตอบโต้หรือไม่ต้องมา ชี้แจงหรืออะไรให้กับคุณวิโรจน์หรือคุณโรมก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนให้เข้าใจนะครับก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้หรอกครับนะเพราะว่าสิ่งที่คุณวิโรจน์กับคุณโรมเนี่ยท่านแย้งมาในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของประเทศไทยทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะแต่งตั้งใครนะครับก็ขอให้ท่านพิจารณาบนพื้นฐานนะครับของความที่มัน ถูกต้องชัดเจนและมุมมองของทั้งพี่น้องประชาชนมุมมองของทหารและมุมมองของฝ่ายความมั่นคงและก็มุมมองของ ฝ่ายการเมืองท่านต้องหาคนที่ มีมุมมองแบบนี้ท่านก็ไม่ต้องไปตอบโต้ละครับไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ไม่ว่าคุณโรมนะครับขอให้ท่านจริงใจต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ตอบตามความจริงเนี่ยครับมันตอบได้หมดนะฮะไม่จำเป็นต้องคนนั้นคนนี้แล้วนะฮะแต่ผมก็เชื่อมั่นนะว่าคุณจิรายุก็สามารถที่จะทำได้เพียงแต่ว่าผมไปติดขัดอยู่ตรงที่ คุณสุทินไปยึดตัวบุคคลผมห่วงนะครับผมกลัวว่ามันจะไม่มีคนของพรรคเพื่อไทยที่จะมาตอบโต้นะครับถ้าคิดถึงแต่เรื่องประเด็นการเมืองนะครับแต่ถ้าไม่คิดประเด็นการเมืองนะครับใครๆก็ตอบก็พูดกับตอบโต้กับคุณโรมกับคุณวิโรจน์ได้ขอให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆเท่านั้นเองนะครับสวัสดีครับ